ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ ก็จะมาต่อกันนะครับในชุดที่ 2 2.2.2 นะครับ ค่าของฟังก์ชัน sin และก็ cosine ของจำนวนจริงใดๆนะฮะ เท้าความก่อนนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราถึงเนื้อหาของการหาค่า ของฟังก์ชัน sin และ cosine โดย พิจารณาว่าจุดปลายนั้นตก quadrant ใด 1 2 3 4 นะครับ หาก หลายรอบ ก็ จะให้เป็นตกที่คู่พายและบวกปลายเศษคือเท่าไหร่ ในกรณีที่มัน ตัวเศษมากกว่า 2 เท่าของตัวส่วนนะครับ ก็จะสามารถ ทำให้เศษเกินเป็นจำนวนคละได้นะครับ ซึ่ง ตัวหน้าเนี่ยมันจะเป็นนะครับ 2n พาย ในรูปแบบนี้ แล้วมันจะมาสอดคล้องกับที่เราเรียน ไปคราวที่แล้วในชุดที่ 1 ได้ยังไง ที่ครูบอกว่าคู่พายนะฮะ คู่พายบวกปลายคือตัวเศษใช่ไหมครับ ก็คือเศษคูณเท่าไหร่แล้วคูณพายแล้วหารด้วยตัวส่วนคงเดิมเนี่ย นะครับ ได้ยังไง ตัวนี้จะเป็นอัลฟาก็คือปลายของมันนะครับ ว่าจะไปตก quadrant ไหนนะครับในตัวนี้จะเป็นอัลฟานะครับ ทีนี้ก็มาดูก่อนว่า คู่พายคือยังไงบ้าง ความหมายคือยังไง 2n พาย2คูณ1 n ตัวแรกเป็น1นะครับ2 1เป็น2ก็จะได้2พายนะครับ นี่คืออะไรครับ มันครบรอบ1รอบนะครับ2 2 n เป็น2ครับ2รอบก็เป็น4 4พาย2 3 6พาย2 4 8พายฉะนั้นมันจะเป็นคู่พาย คู่พายก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นเสมอ ฉะนั้น เขาก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของคู่พาย ฉะนั้นเวลาเรานำตัวส่วนนะครับ ไปคูณก็จะต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไมครูถึง บังคับให้เราทำเป็นคู่พายนะครับ เราก็จะทำเป็นคู่พายที่น้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะครับ หากน้อยกว่าก็ต้องบวกเพิ่ม หากมากกว่าก็ต้องลบออกนะครับ ก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ งั้นเรามาดูกันเลย อันนี้เกริ่นก่อนนะฮะ ขอลบก่อนนะครับ ต่อไปครับ มาพิจารณาวงกลม1หน่วยตรงนี้ฮะ วงกลม1หน่วยตรงนี้นะครับ ถ้าในลักษณะทวนเข็มนี้นะครับ ทวนเข็มอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นบวก ตรงนี้ก็จะเป็นบวกมาเซตาครับ บวกเซตานะครับ ก็คือ ถ้าจุดนี้ คือ0หรือ2พายนะครับ0ตรงนี้ก็จะเป็นบวกเซตา ถ้าตามเข็มด้านล่างมาก็จะเป็นลบเซตา ถ้าบวกเซตานะครับตก quadrant ที่1ก็คือ x บวก y บวก x เป็นบวก y เป็นบวกฉะนั้น cos บวก sin บวกนะครับ ถ้าตกด้านล่างอ่ะ quadrant ที่4 x บวก y ลบ ทีนี้เราจะมาพิจารณาค่า cos กับ sin ดูนะครับว่า จะสามารถนำไปเป็น ตัวช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวไปขวานิดนึง ก็มาดูนิดหนึ่งฮะปกติเนี่ย เราเข้าใจอยู่แล้วเนาะข้อตกลง x เท่ากับ cos y ก็เท่ากับ sin theta ตัวนี้คือตก quadrant ที่1เนาะ quadrant ที่1แล้วถ้า x เท่ากับ ลบ cos ลบเซตาก็คือตรงนี้ครับ เซตาเป็นลบค่า cos ได้อะไรก็คือ cos ลบเซตากับ y เท่ากับ sin ลบเซตา เซตาที่เป็นลบก็คือตามเข็มลงด้านล่างใน quadrant ที่4เนี่ยนะฮะ เรามาดูว่าค่าของมันจะเป็นเท่าไหร่ sin ลบเซตา sin นะฮะ sin ลบเซตาเนี่ยมีค่า sin เป็นอะไรครับ ค่า sin ติดลบ ฉะนั้น ค่า sin ของเราจะต้องเป็นลบ ลบของ sin เซตาที่หาออกมาได้นะครับ แล้ว cos ของเราก็เป็นบวกนี่คือค่า cos นะครับก็จะเป็นบวก ก็จะเป็น cos ก็เป็นบวก cos เซตาแต่เครื่องหมายบวกไม่เขียน แล้วเราจะนำตัวนี้ ไปใช้ในการ หาค่า sin กับ cos ได้ง่ายขึ้นนะครับ สังเกต sin ค่า sin ของเซตาที่ติดลบ สามารถดึงลบมาไว้ข้างหน้า sin เซตาได้ฉะนั้น ดึงลบ ไปข้างหน้าครับ ค่าของ sin นะครับดึงลบไปข้างหน้าได้ แล้ว cos อ่ะสังเกตนะครับ cos มีติดลบตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับตัดทิ้งได้ ตัดลบทิ้งได้ครับ งั้นเราก็จะสามารถตัดลบทิ้งได้นะครับ สามารถตัดลบทิ้งได้เลยนะครับ นี่คือข้อสรุปจากตรงนี้นะครับ sin ดึงลบไปข้างหน้าได้ cos ตัดทิ้งได้นะครับมาดูตัวอย่างที่1ครับ จงหาค่าของ sin ของเซตาลบพายส่วน6และ cos ลบพายส่วน6 จาก sin พายส่วน6นะเราจะมาหาค่าที่เป็นบวกก่อนนะครับ sin พายส่วน6ที่เป็นบวกก่อนว่าได้เท่าไหร่ sin พายส่วน6ส่วน6ก็คือ30องศา30องศาครับ sin ซ้าย cos ขวาเขาเอา sin ก็1นิ้วก็เป็น1ส่วน2และ cos ก็1บวกอะไรได้4ก็รูท3ส่วน2ก็ได้ทั้ง sin และ cos มาแล้ว ต่อไปครับ จะได้ sin ลบพายส่วน6 sin ดึงลบมาข้างหน้าได้ครับตัวนี้ลบครับดึงไปข้างหน้าได้ ก็ดึงลบมาข้างหน้าตรงนี้ ก็จะได้ลบของ sin พายส่วน6 sin พายส่วน6เราหามาแล้วนะครับคือ1ส่วน2ฉะนั้นก็เป็นลบของ1ส่วน2คำตอบก็คือลบเศษ1ส่วน2นะครับ ต่อไป cos ลบพายส่วน6ครับ ก็เป็น cos สามารถ ตัดเครื่องหมายลบของเซตาได้ของมุมได้ก็เป็นเหลือแค่พายส่วน6ฉะนั้น cos ลบพายส่วน6ก็เท่ากับ cos พายส่วน6ซึ่งเราหาไว้แล้วคือรูท3ส่วน2เราก็ตอบครับหาค่าต้องการหาค่านี้เราก็หาค่าได้นะครับ ต่อไปครับขออภัยครับไม่สบายนิดหน่อยฮะ ต่อไปครับหน้าต่อไปหน้าที่13นะครับ ต่อไปถ้ามันเกินไปหลายๆรอบทำยังไง ถ้าเซตามากกว่า2พายนะครับก็จะเป็น ในรูปของ 2n พายบวกปลาย อัลฟา ซึ่งปลายของมันตัวนี้นะครับก็จะไม่เกิน2พาย นะครับ คือเป็นรอบสุดท้ายของมันแล้วนะครับ ฉะนั้นก็จะสามารถ หาค่าของ sin กับ cos ได้โดย 2n พายสามารถตัดทิ้งได้เลยหยิบมาแค่ปลายครับคืออัลฟา สามารถตัดคู่พายทิ้งได้เลยครับบวกปลายคืออัลฟา <coughs> ฉะนั้น ก็ ไม่มีอะไรนะครับ sin ดึงลบมาข้างหน้าได้ cos ตัดลบทิ้งได้ ถ้าเป็นหลายรอบก็ทำให้อยู่ในรูปของคู่พายและตัดทิ้งนะครับหรือว่าคู่พายมันก็คืออยู่ที่จุดเริ่มต้น ที่ศูนย์นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่2จงหาค่าของ sin 25 พายส่วน4และ cos ลบ11 พายส่วน3เรามาดูกันฮะ sin 25 พายส่วน4ก็เท่ากับ จะเห็นว่า25เนี่ยมันมากกว่า2เท่าของ4ก็คือ8ฉะนั้นเศษมากกว่า2เท่าของตัวส่วนเราก็จะทำให้เป็นจำนวนคละ4คูณจำนวนใดที่เป็น เลขคู่ครับ4คูณคู่4คูณคู่ครับ ก็ที่ไม่เกิน25เกินได้ไหมได้งั้นเราแต่ว่าเราจะเอาที่ต่ำกว่า25ก่อน เอาคู่น้อย กับคู่มากนะครับงั้นเอาคู่น้อยก่อนนะฮะ 4 คูณจำนวนคู่แล้วไม่เกิน 25 คือตัวเศษ ก็จะได้ว่า 4 6 เป็น 24 เศษอีก 1 ก็จะเป็น 25 ก็จะเป็น 6 เศษ 1 ส่วน 4 พายนะครับพายดึงออกข้างนอกนะครับจัดรูปตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละก่อน ดังนั้น 6 เศษ 1 ส่วน 4 ก็คือ 6 บวก 1 ส่วน 4 ก็คละระหว่างจำนวนเต็มและเศษส่วนแล้วนะครับ ต่อไปเทคพายเข้าทั้งหน้าและหลัง ทั้งด้านหน้าและหลัง พายคูณ 6 ก็ได้ 6 พาย นะครับพายคูณ 1 ก็ได้ 1 พายหรือพาย 1 สัมประสิทธิ์เขาไม่เขียน 1 นะฮะ ก็จะได้เป็น 6 พายบวกพายส่วน 4 ปกติเราก็จะรัดมานี่เลยนะครับ ที่เรา เรียนไปคราวที่แล้วในชุดที่ 1 ต่อไปครับคู่พายก็สามารถตัดทิ้งได้เลยฮะก็เหลือมาแค่ปลายครับคือพายส่วน 4 บรรทัดนี้เข้าใจนะครับ ต่อไปครับ sin พายส่วน 4พายส่วน 4 คือกี่องศาครับ ส่วน 4 คือ 45 องศาซึ่ง 45 องศานั้นปุ๊บ sin กับ cos เท่ากันนะครับ sin ซ้าย cos ขวา2มุมเท่ากันฉะนั้นง่ายมาก เขาถามหาค่า sin ใช่ไหมครับก็รูท2ส่วน2ถ้าเขาถามหาค่า cos เท่าไหร่ค่า cos ก็รูท2ส่วน2เท่ากันอันนี้จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ง่ายอยู่ ต่อไปครับ cos ลบ11พายส่วน3 cos หากประจุเป็นนี้ครับ หากมุมติดลบก็สามารถตัดทิ้งได้เลย ก็จะเหลือแค่ cos 11พายส่วน3 11มันเกิน2เท่าของตัวส่วนก็คือ6 11มากกว่า6ก็ทำให้เป็นจำนวนคละ ครูขอรัดมานี้เลย3คูณจำนวนใดที่เป็นเลขคู่แล้วไม่เกิน11ถ้า3 2เป็น6 3 3เป็น9 3 4 12 3 3เป็น9ไม่ได้เป็นเลขคี่ต้องเป็น3 2เป็น6หรือ3 4 12ฉะนั้น เราเอาคู่ที่น้อยกว่าก็เอา3 2เป็น6จะเป็น2เติมพายนะครับ รับไปเลย บวก2 3เป็น6 6บวกอีกเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ครับตัวเศษคือ11ก็บวกอีก5จึงได้เป็น5พายส่วน3นะครับ คู่พายก็ตัดทิ้งอีกเหมือนเดิมครับก็จะเหลือแค่5พายส่วน3นะครับ ตัวนี้ ขออภัยนะครับ ทีนี้เราก็มาหาดูว่า5พายส่วน3นี่มันตก quadrant ไหนนะฮะ5พายส่วน3ในลักษณะทวนเข็มเป็นบวกคือทวนเข็มนะครับ บน3ล่าง3รวมเป็น6เขาเอา5ครับ5เกือบถึง6ฉะนั้นตก quadrant ที่ บน 3 ล่าง 3 รวมเป็น 6 เขาเอา 5 5 เกือบถึง 6 5 อีก 9 เดียวครบรอบ ฉะนั้น ตก quadrant ที่ 4 x บวก y ลบ ฉะนั้นก็หาค่า cos ใช่ไหมครับ cos เนี่ยคือค่า x cos เป็นบวก ฉะนั้นก็จะได้เป็นค่าบวก ส่วน 3 คือ 60 องศา คือ 60 นะครับ 0 30 45 60 sin ซ้าย cos sin ซ้ายครับ 3 นิ้วนะ cos ขวา เขาถามหาค่า cos ก็ 1 นิ้วนะฮะ 1 นิ้วนี่นะ ก็จะได้1ส่วน2ฉะนั้นคำตอบคือบวก1ส่วน2นะครับ อีกกรณีหนึ่ง เมื่อกี้คู่ที่น้อยกว่า ต่อไปคู่ที่มากกว่านะครับ คู่ที่มากกว่า มาดูนะครับ รู้ไว้หลายกรณีครับ มีหลายทางเลือก เราก็เวลาเจอโจทย์ปัญหาเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ ได้อย่างรวดเร็ว สามารถเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาได้นะครับ มาดูครับ cos ลบ11พายส่วน3ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ตัดลบทิ้งได้เลย cos นะครับ ตัดทิ้งได้ จึงเท่ากับ cos 11พายส่วน3 11พายส่วน3ตัวส่วนคือ3 3คูณจำนวนคู่แล้วเอามากกว่าบ้าง3คูณจำนวนคู่ที่ได้ผลลัพธ์และเกินตัวเศษคือ11 3คูณ เมื่อกี้3 2เป็น6ใช่ไหมแล้วบวก5ฉะนั้น3 3เป็น9 3 4 12ก็จะได้4ครับแล้วเติมพาย3 4 12 12มันเกิน11ไป1ก็จะต้องลบออก1นะครับแล้วเติมพายก็จะเป็นลบพายส่วน3 4พายคู่ตัดทิ้งได้เลยเหลือแค่ลบพายส่วน3นะครับตัวนี้ยกมานี่เลยนะครับ เป็นลบอีก ตัดลบทิ้งอีกตัดลบทิ้งได้อีกนะครับ cos ตัดทิ้งได้ฉะนั้นก็จะเท่ากับ cos พายส่วน3 cos พายส่วน3ครับส่วน3 60องศานะครับ0 30 0ขอไปครับก็อยู่นี่0 30 45 60 sin ซ้าย cos ขวา1นิ้วนะฮะก็จะได้เป็น1ส่วน2นะครับ ก็ได้แล้ว ซึ่งทั้งสองวิธีนี้ไม่ว่า คู่น้อยกว่าหรือคู่มากกว่าก็ได้1ส่วน2เท่ากัน ไม่ว่าทำวิธีใดนะครับก็ได้คำตอบเท่ากันเป้าหมายเดียวกัน วิธีการดูนะครับวิธีการเช็คว่า เราทำมาแล้วมันถูกไหมนะครับลองคูณดูครับส่วน3ใช่ไหมฮะ ส่วน3 3 4มันจะได้เป็น12แต่เราต้องการลบ11เราต้องการ11ตัวนี้นะฮะเราต้องการ11 12มันเกิน11งั้นเราต้องลบออก1ก็สามารถ ได้เลยส่วนคงเดิมคือ3นะฮะ ส่วนคงเดิมคือ3ฉะนั้น12ก็เติมพายลบ1คูณพายก็เป็นพาย ส่วนคงเดิมคือ3ก็จะได้รูปนี้ออกมานะครับ ขออภัยครับต้องเป็น4นะครับขอโทษ คิดออกมาก็ได้ครับคิดอย่างเงี้ยเป็นตัวเลขก็ได้ครับ ก็จะเป็น12ลบ1ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ11ตามเศษตัวนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ต้องเป็นถ้าเราเขียนเป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วนเนี่ย ก็ต้องเขียนเป็น4ลบ1ส่วน3นะครับถึงจะเป็นลบ11ส่วน3แต่ตรงนี้ครูพาคิดแค่ตัวเศษเฉยๆนะครับว่าเป็น11นะครับ เราก็ไปลอง ทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับก็จะได้ เก่งๆเก่งๆโดย มีความเข้าใจ จับหลักการได้เป็นของตัวเองนะครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ก็แสดงว่าเราเข้าใจจริงๆนะครับก็ไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนก็ได้นะครับบางทีเพื่อนบางคนเนี่ยถนัดวิธีตรงอีกคนก็ถนัดวิธีลัดก็ลองไปศึกษาปรับเข้าหากันดูนะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันดู ต่อไปนะครับ ก็ จะไปที่หน้า14นะครับ 2. การใช้เซตาซึ่งอยู่ระหว่าง0ถึงพายส่วน2 0ถึง90นะครับเป็นฐาน โดยใช้แกนนอนเป็นแกนหลักครับ แกนนอนเป็นแกนหลักฉะนั้นก็คือแกน x แกนนอนมี2จุด2จุดนี้ จุดนี้คือ0หรือ2พายถ้า0ก็คือยังไม่ครบรอบทีแรกนะครับไปถ้า2พายนั่นหมายความว่ามันจะเกิน1รอบหรือถึง1รอบแล้วก็จะใช้เป็น2พายอีกก็ได้หรือตรงนี้เป็นนะครับซ้ายมือก็ เป็นพาย นะครับ หากจะเป็นสากลหน่อยครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ 2n พายนะครับก็จะเป็นคู่พาย n อยู่ที่ว่าจำนวนกี่รอบนะครับ ต่อไปครับ ครูจะขอสรุปนะครับ มาดูครับในรูปแบบที่1ต่อไปตก quadrant ที่ เมื่อกี้ตก quadrant ที่1ตก quadrant ที่1กัน ขอสรุปไปทีเดียวเลยดีกว่านะครับตรงนี้นะครับขอสรุปไปตรงนี้เลย ไปที่ หน้า 15 ครับ หน้า 15 การหมุนของจำนวนจริงเซตา เมื่อตกกระทบทั้ง 4 จตุภาคนะครับ มาดูครับว่า จะตกยังไง เราไปพร้อมกันนะครับ จุดทางขวาก่อน จุดทางขวาเมื่อหมุนลักษณะทวนเข็มครับ ก็จะเป็นนะครับ บวก ปลายคืออัลฟานะครับ เพื่อให้ได้เป็นสูตรสากลร่วมกัน และตัวนี้ก็ตามเข็มในลักษณะนี้ เมื่อตามเข็มก็ต้องเป็นลบอัลฟา นะครับ แต่ทีนี้ เพื่อให้เป็นสูตรสากลตรงนี้ก็จะเป็น 2n พายครับ 2n พาย นะครับ ฉะนั้น พอ ตก quadrant ที่ 1 ก็จะได้ sin 2วงเล็บนะครับ ในองศานี้คือ 2n พายบวกอัลฟา สักครู่ครับเครื่องดีเลย์นิดนึงฮะ โอเขียนอัลฟาสักครู่ครับ อัลฟา กลับเลยครับ cos มุม 2n พายลบ อัลฟาขออภัยครับตรงนี้ทวนเข็มต้องบวกนะครับ อันนี้บวก แล้วมาดูว่า cos กับ sin ได้อะไร แล้วข้างล่างครับ เมื่อตก quadrant ที่ 4 ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น 2n พาย ถอยลงถอยตามเข็มนะครับ ก็จะเป็นลบอัลฟานะครับ ก็จะเป็น cos 2n พายอันนี้เป็น n พายนะครับ สักครู่ครับนักเรียน cos 2n พาย บวกอัลฟานะครับ เท่ากับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น 2n พาย ลบ อัลฟา และ cos ครับ cos แล้วก็ sin 2n พาย ลบอัลฟา นะครับ ขอย่อนิดนึง ตก quadrant ที่ 1 ก่อน ตก quadrant 1 x ไปเลยครับ x บวก y บวก หรือคือ cos บวก sin บวก ฉะนั้นก็จะได้ค่า cos เป็นบวก sin เป็นบวก คู่พายตัดทิ้งก็หยิบมาแค่ปลายก็เป็น cos ปลายคืออัลฟา ตรงนี้นะครับ 2n พายก็ตัดทิ้งเหลือแค่ปลายครับคืออัลฟาก็คือหยิบแค่อัลฟามาหาค่า sin กับ cos ได้แล้ว ต่อไปถ้าตก quadrant ที่ 2 กับ quadrant ที่ 3 ครับ ลักษณะนี้มันหมุน ตามเข็มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลบอัลฟา ต่อไปมาถึง quadrant ที่ 3 ก็จะหมุนทวนเข็ม ทวนเข็มนะครับ ก็จะเป็นบวกอัลฟา ฉะนั้นเราก็จะสามารถหาค่า sin กับ cos ได้นะครับ ตัว quadrant ที่ 2 x ลบ y บวก quadrant ที่ 3 x ลบ y ลบนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ cos พายลบอัลฟาเท่ากับ sin พายลบอัลฟาเท่ากับ quadrant ที่ 3 ครับ ก็จะได้ cos พายบวกอัลฟาเท่ากับ และ sin พายบวกอัลฟาเท่ากับ quadrant ที่ 1 ต่อไป quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 2 นะครับ ก็ x ลบ y บวก x ลบ y บวกครับ ก็ใส่ไปได้เลย ก็เป็น ถึงเป็นคี่พายก็ตามก็เป็นคิดออกมาแล้วนะครับ เครื่องหมาย x ลบ y บวก ก็หยิบ cos มาเลย พายตัดทิ้งหยิบมาแค่ปลายครับอัลฟากับ sin อัลฟาครับ แค่นี้ครับ ต่อไปตก quadrant ที่ 3 ครับ cos พายบวกอัลฟาก็ตก quadrant ที่ 3 เป็นลบทั้งคู่ใช่ไหมครับ ก็ x ลบ y ลบ ก็ cos หยิบมาแค่ปลายคืออัลฟากับ sin หยิบมาแค่ปลายคืออัลฟานะครับ ต่อไป quadrant ที่ 4 quadrant ที่ 4 นะครับย่อนิดนึงขยับไปข้างบนนะครับขยับไปข้างบนหน่อย ก็จะได้เท่ากับ quadrant ที่ 4 x ไปทางขวาเป็นบวก y ลงข้างล่างเป็นลบ ก็ใส่เครื่องหมายให้ถูกครับ cos บวก sin ลบ ก็เหมือนเดิม คู่พายก็ตัดทิ้งได้ครับ ก็เป็น cos ปลายคืออัลฟาและ sin ปลายคืออัลฟาก็จะสรุปได้อย่างนี้โดยใช้แกนนอนเป็นแกนหลักนะครับ ก็สามารถทำได้ โดยการทำให้ตก quadrant ไหนนะครับ ก็จะได้ประจุบวกลบมา แล้วตัวส่วนปลายของมันเนี่ยคืออะไร ส่วน2เนี่ย90 ส่วน 3 60 ส่วน 6 30 และส่วน 4 45 องศานี่จะง่ายนะครับรูท2ส่วน2 sin กับ cos มีค่าเท่ากันนะครับ ก็ไปดูครับที่แบบฝึกหัดนะฮะ แบบฝึกหัดจะอยู่ที่หน้า 16 นะครับ แบบทดสอบความเข้าใจ 2.2 ขอไข่ นะครับ ก็ เอาไว้เราจะพบกันในที่ห้องเรียนนะครับ เอาไว้เฉลยแล้วก็มีข้อสงสัยก็สามารถซักถามได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้มีข้อสงสัยก็ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชท inbox มาถามได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ